สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ CHOKUN Channel นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็มีแอปเกมแจกบัตร True Money Wallet ฟรีนะครับ จะเอามาแนะนำให้กับเพื่อนๆกันอีกแล้ว ซึ่งคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองเติมให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นบัตร True 300 บาทนะครับ ที่ผมทำการแลกมาเนาะ ก็เขาจะส่งรหัสบัตร True มาให้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองเอามาเติมในแอป True Money Wallet ดูนะครับ ว่าบัตร True จากเกมนี้เนี่ยสามารถใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับ โอเค ก็เรา Copy รหัสมาวางนะครับ แล้วลองกดเติมดูเนาะ อ่ะ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เติมสำเร็จแล้ว โดนหักค่าธรรมเนียมไป 25% นะครับสำหรับบัตร True 300 อันนี้เนาะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจอยากจะเล่นเกมหาบัตร True Money ฟรีไม่ต้องลงทุนเนี่ยสามารถที่จะรับชมคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผม แล้วก็ก่อนจะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องของ CHOKUN Channel ด้วยนะครับ เวลามีคลิปสอนหาเงินออนไลน์เข้าบัญชีธนาคารเข้าบัญชี True Money Wallet เนี่ยเพื่อนๆจะได้มาทันไม่พลาดกันนะครับผมโอเคครับสำหรับแอปเกมนะครับที่ผมจะเอามาแนะนำเพื่อนๆในวันนี้เนี่ยมีชื่อว่า Happy Rummy นะครับเป็นเกมแนวเล่นไพ่บนมือถือนะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าสามารถที่จะเล่นแบบไม่ต้องลงทุน 100% เลยนะครับสามารถเล่นได้ฟรีเลยดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับทั้งบน iOS แล้วก็ Android นะครับการถอนเงินเนี่ยก็จะมีทั้งการเติมเงินมือถือแล้วก็จะเป็นบัตร True Money นะครับใครที่ยังไม่รู้จักแอปนี้ก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้นะครับผมทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดของแอปเกมไว้ให้ใต้คลิปเรียบร้อยละนะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนคนไหนที่ดาวน์โหลดไปแล้วนะครับอย่าลืมไปกรอกรหัสเชิญตรงนี้ด้วยนะครับนี่ตรงที่เป็นรูปผู้หญิงด้านบนขวานะครับกดเข้าไปเลย ก็ส่วนตรงนี้นะครับถ้าใครที่กรอกรหัสเชิญเนี่ยจะได้รับเหรียญดาวฟรีๆคนละ300เหรียญนะครับสามารถ ได้รับแค่ครั้งแรกแล้วก็ครั้งเดียวเท่านั้นเนาะโดยเหรียญดาวตรงนี้มีประโยชน์กับเราในการที่จะเอาไปแลกเป็นบัตรทรูกับเติมเงินมือถือนะครับนี่ก็จุดสำคัญหลักๆของเกมนี้เนี่ยเราจะต้องเล่นเพื่อเก็บเหรียญดาวนะครับหรือว่าเหรียญคอยตรงนี้แหละนะครับให้ครบ 5,000 เหรียญ 15,000 เหรียญเนาะเพื่อที่จะเอาไปแลกเป็นของรางวัลนั่นเองนะครับก่อนอื่นเนาะเดี๋ยวผมมาอัปเดตกิจกรรมนะครับที่ตัวแอปเขาจัดขึ้นอยู่ในตอนนี้นะครับนี่สามารถกดเข้าไปดูกันได้นะว่าตอนนี้ทางตัวเกมเขาจัดกิจกรรมอะไรอยู่นะครับ ก็ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการจัดกิจกรรมแจกบัตร True นะครับนี่เราสามารถกดเข้ามาดูได้เลยนะครับก็อันนี้จะเป็นการแจกบัตรทรูสำหรับใครที่เป็นสายเติมเงินเนาะถ้าใครที่เติมเงินจนติดอันดับนะครับก็จะแจกบัตร True Money ตามนี้เลยนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะอันดับที่1เนี่ยเขาจะแจกบัตร True 3,000 บาทเลยนะครับแล้วก็จะมีการจัดกิจกรรมจัดอันดับใครที่ไปเล่นเกมไก่ชนนะครับแล้ว แจ็คพอตแตกได้เงินรางวัลมาเนี่ยก็จะ ได้รับบัตรทรู300 บาทนะครับถ้า ติดแจ็คพอตอันดับ1นะครับนี่ตอนนี้อันดับ1เขาได้เงินมาประมาณ400กว่าล้านละนะครับแล้วก็อันนี้สายเชิญเพื่อนนะครับมีกิจกรรมให้ด้วยนะใครที่เชิญเพื่อนติดอันดับ1ก็รับบัตรทรู300 บาทกันไปเลยนะครับส่วนอันสุดท้ายอันนี้อาจจะเป็นกิจกรรมจัดอันดับเหรียญทองนะครับใครที่มีเหรียญทองในตัวเยอะๆเนี่ยก็จะได้รับ เงินรางวัลด้วยนะครับอันนี้จะเป็นกิจกรรมจัดอันดับที่เขาจัดขึ้นในตอนนี้เนาะแล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งดาวน์โหลดเข้ามาใหม่แล้วยังไม่รู้ว่าจะไปเล่นเกมอะไรดีนะครับผมก็มีเกมที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆไปเล่นเนาะก็จะเป็นสล็อตกับไก่ชนนะครับ สล็อตเนี่ยมันจะได้ในส่วนของเหรียญทองนะครับแต่ถ้าใครอยากจะเล่นสล็อตให้ได้บัตรทรูเนี่ยเพื่อนๆจะต้องไปกดตรงหมวดตรงนี้ก่อนนะที่เขียนว่าอันดับสะสมแต้มนะครับนี่กดเข้ามาแบบนี้เนาะแล้วก็ทำการกดลงชื่อนะครับนี่ในหมวดสล็อตนะ หลังจากนั้นกดเข้าสู่เกมได้เลยมันจะเด้งมาที่หน้าสล็อตนะครับนี่เห็นไหมเราสามารถที่จะปรับเดิมพันได้ตามที่เราต้องการเลยนะ ลอง spin ดูนะครับนี่ การ spin แต่ละรอบนะครับจะได้รับคะแนนนะครับด้านบนนะเห็นไหมผมได้45คะแนนเนาะซึ่งเราจะลองกลับไปดูนะครับที่กิจกรรม เนี่ยเห็นปะว่าตอนนี้แต้มของผมมันเพิ่มมาเป็น90แต้มละนะครับแต้มตรงนี้มีผลนะเพื่อนๆก็คือเนี่ยเห็นไหมอันดับ1เนี่ยเขาปาไปแสนกว่าแต้มละนะครับก็คือถ้าใครที่เล่นจนติดอันดับ1กับอันดับ2เนี่ยจะได้รับบัตรทรูนะครับนี่ บัตรทรู90บัตรทรู50นะครับนี่มันจะมีเป็นช่วงเวลาด้วยนะถ้าช่วงเวลาที่เป็นติดดาวเนี่ยของรางวัลเนี่ยมันจะเยอะเป็นพิเศษนะครับนี่อย่างอันเนี้ยบัตรทรูอันดับที่1เนี่ย800เลยนะครับแล้วก็ ไอกิจกรรมนี้เนี่ยใครไม่อยากเล่นสล็อตก็ไปเล่นเป็นดัมมี่ไพ่แคงโป๊กเกอร์ก็ได้นะครับมีหลากหลายเพื่อนเลือกเล่นได้นะครับก็ลองไปทำกันดูนะแล้วก็อีกอันนึง อันนี้จะเป็นไก่ชนนะเดี๋ยวผมพาเข้าไปเล่นนะครับนี่ สำหรับไก่ชนเนี่ยเล่นง่ายๆเลยเราปรับเดิมพันก่อนว่าเราจะเดิมพันเท่าไหร่ อย่างถ้าสมมุติผมเดิมพัน1ล้านนะผมจะลงฝั่งน้ำเงินผมก็กดไป ฝั่งน้ำเงิน1ล้านปั๊บแบบนี้นะครับแล้วก็รอมันตีกันนะครับถ้าใครชนะก็ได้เงินประมาณนี้เลยนะครับง่ายๆประมาณนี้นะสำหรับเกมไก่ชน แล้วก็ถ้าใครอยากจะหาเหรียญ coin นะครับเหรียญ coin ตรงนี้ หาได้จากการที่เราเนี่ยกดเข้าไปเล่นในห้องนะครับ เราสามารถที่จะกดเข้าไปตรงห้อง double ตรงนี้ก็ได้นะครับ ลองกดเข้าไปดูเนาะห้อง double ตรงนี้ก็สามารถมาเล่นนะครับเพื่อหาเหรียญ coin นะครับหรือว่า ลองเลื่อนดูนะครับกดเข้ามาตรงทัวร์นาเมนต์ตรงนี้ แล้วก็กดเข้าไปตรงคนครบเริ่มเกม 1-1 นี่ มันจะมีอยู่ห้องหนึ่งนะครับที่แจกเหรียญ coin เนาะแต่ว่าเราต้องไปแข่งกับคนอื่นให้ชนะนะครับถ้าเกิดเราชนะเนี่ยเราถึงจะได้รับ400 coin นะครับตีเป็นเงินประมาณ4บาทนะสำหรับเกมนี้ก็100 coin ตีเป็นเงิน1บาทนะครับ โดยรวมนะครับสำหรับเกม Happy Dummy จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็เมนูอื่นๆเนี่ยเพื่อนๆลองไปกดเล่นกันดูได้นะนี่มันจะมีเมนูอื่นๆที่ผมไม่ได้แนะนำด้วยนะครับลองไปกดเล่นกันดูเนาะมันจะมีพวกภารกิจอะไรต่างๆให้เราทำด้วยนะครับเกมนี้เล่นได้ฟรี 100% นะไม่จำเป็นต้องเติมเงินเลยนะครับเพื่อนๆถ้าใครที่ยังไม่รู้จักเกมเกมนี้ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูนะครับ แล้วก็เมนูสุดท้ายนะจะเป็นการถอนเงินนะครับการแลกบัตรทรูนั่นเองถ้าใครที่อยากจะแลกบัตรทรูให้กดไปที่เหรียญดาวด้านบนแล้วก็กดที่รูปมือนะครับ โอเคครับสำหรับการแลกของรางวัลนะครับจะมีทั้งเติมเงินมือถือแล้วก็ แลกบัตรทรู นะครับโดยการเติมเงินมือถือเนี่ยขั้นต่ำมันจะอยู่ที่50 บาทเนาะใช้ 5,000 เหรียญ coin นะครับแล้วก็จะรองรับพวก AIS dtac True Move นะครับแล้วก็อันที่2เนี่ยจะเป็นการแลกบัตร True Money นะครับบัตร True Money ก็จะมีตั้งแต่150 300 500 แล้วก็ 1,000 นะครับถ้าบัตร True 150เนี่ยต้องใช้ 15,000 เหรียญนะครับถึงจะสามารถแลกได้เนาะใครที่กดแลกไปแล้วนะครับรอแค่วันเดียว วันถัดไปให้เพื่อนมากดรับบัตร True ได้ที่ตรงคำว่าบันทึกตรงนี้เลยนะครับนี่สามารถที่จะกดเข้ามาตรงนี้แล้วก็เขาจะส่งรหัสบัตร True มาให้แบบเนี้ยเนี่ยแบบเนี้ยนะครับอันนี้จะเป็นประวัติที่ผมเคยแลกนะจากแอปเกมนี้นะครับโดยที่ผมไม่ต้องลงทุนเลยนะถือว่าเยอะมากๆนะครับนี่ประมาณนี้เลยจ่ายจริงใช้ได้จริงทุกใบนะครับใครที่ยังไม่รู้จักผมเน้นย้ำอีกทีหนึ่งว่าลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ